สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของอาการสร้าง Pattern ให้กับ Section Cut กันนะครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องของ Pattern นะครับซึ่งซึ่งใน SketchUp โดย default เนี่ยมันสร้าง Pattern หรือลวดลายบนแนวตัดไม่ได้โดย default นะครับแล้วมาดูว่าเราจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรนะครับทีนี้ก่อนอื่นเรามาพูดถึงพื้นฐานของการทำ section ในตัว SketchUp ก่อนละกันนะครับคือโดยปกติการสร้าง section ใน SketchUp Model นั้นค่อนข้างง่ายมาก เพราะเราสามารถจะทำเพียงแค่การเอาสิ่งที่เรียกว่า section plane ไปวางนะครับแล้วก็ตัดโมเดลได้เลยนะครับเรามาดูกรณีที่เราสร้างโมเดลที่เป็นลักษณะที่เราเรียกว่า single plane ก่อนแล้วกันคือเราปกติเราสร้างโมเดลในลักษณะที่เป็น prelim design ใน SketchUp นั้นเราอาจจะสร้างเป็นกล่องง่ายๆนะครับแล้วสร้างให้เกิด mass form บางครั้งเราต้องการตัดให้เกิด section cut เราทำยังไงนะครับเริ่มต้นเลยเราก็เอาตัว section มาใส่นะครับในกรณีนี้แล้วผมอาจจะไปที่ tool นะครับแล้วก็เลือกตัว section plane ขึ้นมา หลังจากนั้นผมอาจจะจับไปวางนะครับเราก็ตั้งชื่อซะหน่อย สมมติว่าอันนี้ผมเรียกว่า section A แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อ symbol เป็น A ไป แล้วก็โอเคนะครับนี้ผมได้ section cut ง่ายๆนะครับสำหรับกรณีที่มันเป็นกล่องธรรมดา ผมจะลอง move เข้าไปหน่อยนึงครับดูเผินๆ เราก็ได้ตัวลักษณะที่เราเรียกว่า section cut ไปแล้วนะครับ โดยที่เห็นเส้นสีดำง่ายๆนะครับ วิธีการของ SketchUp คือสร้างแนวของ section cut ตัวนั้นเนี่ยให้มันมีเส้นที่หนากว่าปกติ เพื่อให้เรารู้สึกว่าดูเหมือนกับมีความหนา แต่ความจริงมันเป็นแค่ plane กระดาษธรรมดานะครับ แต่ถ้าเราไม่พอใจใน section cut ตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนแปลงความหนาโดยไปที่ style นะครับ ใน style เนี่ยเราไปดูตรง edit นะครับ เสร็จแล้วในตัวนี้มันจะมีจุดที่เรียกว่า หนึ่ง คือ section line width default น่าจะเป็น สาม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สาม เราอาจจะตั้งชื่อเช่น สมมติถ้า default มันเป็น สาม นะครับแล้วกดแท็บไปนิดนึงให้ให้การกรอกข้อมูลมันทำงาน จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันเป็นเส้นบางๆแบบนี้ เราอาจจะรู้สึกว่ามันดูดูไม่เห็นถึงความเป็นแนวตัดนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นห้าดู เราจะเห็นว่าตรงนี้มันก็ดูหนาขึ้น ให้ความรู้สึกเหมือนเป็น section นะครับ ในขณะเดียวกันเราจะมีตัวที่เขียนว่า section line เป็นตัวกำหนดได้ว่าเราอยากจะให้ section นั้นให้แนวตัดมันเป็นอะไร เช่นกรณีแล้วผมอยากจะเปลี่ยนจากสีดำซึ่งเป็น default ให้กลายเป็นสักสีแดงเพื่อให้เห็นความชัดเจนขึ้นครับผมจะลองเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ เป็นสีแดงแล้วกัน โอเคโดยประมาณนะครับ โอเค เราจะเห็นว่าเส้นแนวตัดมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แนวตัดของ section อันนี้คือกรณีที่เราทำพวก prelim design ลักษณะนี้ก็พอเห็น ลักษณะของแนวตัดคร่าวๆพอได้นะครับ แต่พอมันเริ่มเป็นลักษณะที่เป็น design develop เนี่ย เราก็จะเริ่มทำโมเดลโดยเฉพาะโมเดลสถาปัตยกรรมอาจจะทำให้มีความหนานะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างนี้ดูนะครับ ผมจะ เอา section นี้ออกไปก่อนเพื่อไม่ให้สับสนนะครับ ทีนี้มาดูกรณีที่สมมติเรามีโมเดล ซึ่งเราเริ่ม develop ให้มันมีลักษณะที่มันเป็นมีความหนาเกิดขึ้นของผนัง นะครับ เสร็จแล้วผมจะลองตัดอันนี้ดูนะฮะ ถ้าสมมติเราตัดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ใส่ section เข้าไปนะครับ section plane นะครับ ผมใส่ไปตำแหน่งเดิมนี่แหละคล้ายๆเดิมนะครับ ตั้งชื่อซะหน่อย เดิมนะครับ ผมเรียกเป็น A แล้วกันโอเค เสร็จแล้วกรณีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าผมตัดแบบนี้มันเกิดเหมือนเหมือนลักษณะที่เป็นกระดาษนะครับ ผมจะลอง move เข้าไปนิดนึง โอเค สิ่งที่เราได้คือเราจะได้แนวตัด แต่ลักษณะที่เราตัดตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามัน มันจะเป็นกระดาษโบๆเข้าไปในโมเดล สังเกตดูนะฮะ แต่ใน release หลังเนี่ยนะครับ SketchUp เนี่ยมันทำสิ่งที่เรียกว่า section plane ให้โดย default นะครับ section fill นะครับ ทีนี้มาดูว่า section fill เขาทำไง ผมจะลองอย่างนี้นะครับ ผมเปิด section fill ตรงนี้นะครับ ผม enable มัน สังเกตดูนะครับ มันจะมี เส้นตัด แต่ตอนนี้เนื่องจากว่า default ผมไปตั้งเป็นสีประมาณเทาตรง section fill ตรงนี้ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีดำดู ให้เห็นไอเดียนะครับ อันนี้คือคือแนว section มันจะ fill ลงไปบนบน surface ที่แนวตัดนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของ release หลังๆ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็ได้เหมือนลักษณะของ section cut ในขณะเดียวกันเรายังคงสามารถที่จะ move ตัว section ไปตรงไหนก็ได้นะครับ แนวตัดที่เราเห็น เห็นไหมฮะ เราก็จะได้แนวตัดต่างๆ ซึ่งมี fill color เป็น สีดำตามที่เราต้องการ ตอนนี้เราจะเห็นว่าบางทีมันดูแปลกๆ เพราะเนื่องจากว่าเราทำ line weight ของ section line เนี่ยให้มันโตนะครับ ผมจะลองปรับตัวนี้เหลือ สาม ดู นะครับ section line width ปรับเหลือ สาม นะครับ ลักษณะที่ดูมันก็จะดูเนียนขึ้น แล้วก็ได้เหมือนเป็น section ที่เราต้องการนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ในกรณีที่เราตัดแบบนี้นะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ จะพบว่าปัญหามันคืออะไร ปัญหาหรือข้อจำกัดของ section fill ตรงนี้ก็คือว่าโดย default ปัจจุบันใน release ปัจจุบันล่าสุดของ SketchUp เนี่ยนะครับ มันทำได้แค่สิ่งที่เราเรียกว่า fill color ซึ่งเราตั้งที่นี่นะครับ ก็คือ section fill ตรงนี้ เราจะเป็นสีอะไรเราก็ตั้งไปนะครับ แต่มันไม่มี pattern นะครับ ทีนี้วิธีการทำ pattern เราทำกันยังไงนะครับ วิธีการเราก็อาจจะบอกทำได้อยู่สัก สอง ลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะที่ หนึ่ง ก็คือใช้ฟังก์ชันพื้นฐานของ SketchUp เอง ในที่นี้ก็คือตัวที่เราเรียกว่า Group Form Slice นะครับ ไอ้ Group Form Slice เนี่ยมันก็จะสร้างเส้นตรงบริเวณแนวตัดให้เรานะครับกับอีกกรณีหนึ่งกรณีที่ สอง คือใช้พวก extension ที่มีอยู่นะครับซึ่ง extension ที่ผมจะพูดถึงต่อไปในคลิปนี้ก็คือมีอยู่ สอง ตัวก็คือตัวหนึ่งเป็นตัวฟรีที่เราสามารถจะมาใช้งานได้ แล้วก็จะอธิบายถึงอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าผมไม่ลงไปในรายละเอียดนะครับ ก็เล่าให้ฟังนะอาจจะมีกรณีที่เป็น extension ที่เสียเงิน อันนั้นก็ว่ากันไปอีกทีนะครับ เอาล่ะ เรามาลองดูเริ่มต้น ก็คือเราจะทำโดยใช้ฟังก์ชันของ SketchUp เองดูก่อนว่าทำยังไงนะครับ ผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ ผมจะเริ่มต้นด้วยการเอา section fill ออกนะครับ เพื่อเห็นกระบวนการก่อน ตอนนี้เราตัดเป็นกระดาษนะครับ ใน SketchUp เองนั้นเขาเปิดโอกาสให้เราสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า Group Form Slice นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมคลิกขวาที่ตัว section ที่เราเลือกนะครับ คลิกขวา คลิกขวานะครับ แล้วเราก็เลือกรายการที่เขียนว่า create group from slice สิ่งที่โปรแกรมทำในกรณีของ create group from slice ก็คืออสร้างแนวเส้นล้อไปตามแนวตัด ตรงที่ section มันอยู่นะครับ ผมจะคลิกลงไปอันนี้นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้เราได้ตัวเส้นไปล้อไปตามแนวตัด ที่เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ผมจะให้ดูที่ outliner นะครับ ใน outliner เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่า group นะครับ และนั่นก็เขียนว่ามี group ย่อยไปอีก สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็คือว่าตัวนี้มันคือเส้นที่เราเห็นไฮไลท์สีน้ำเงินเนี่ยนะคือเส้นนะครับ แล้วภายนั้นเนี่ยเผอิญมันมี Object หลายตัว โดย default SketchUp จะแบ่ง Object เหล่านั้นเป็น Object ย่อยๆ เป็นกลุ่มย่อยๆ นะครับ ผมจะลองให้ดูง่ายๆอย่างนี้ ผมจะปิดตัวโมเดลอื่นไปครับ เอาละผมจะปิดตัวอื่นไปนะครับ สังเกตดูนะครับ เราจะได้เหมือนคล้ายๆ เป็นแนวแนวตัด เราอาจจะเห็นว่าเวลามันขยับไปมาเนี่ยมันเกิดวูบวาบวูบวาบมันเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าตัว section plane ที่เกิดขึ้นตัวตัว section cut ที่เกิดขึ้นตัวนี้นะครับ กับตัว section plane ตัวนี้มันอยู่ที่เดียวกัน ผมจะลองให้เห็นภาพชัดเจนก็คือ ผมจะยกเลิก active cut ของ section ตัวนี้ออกไปนะครับ โอเค อันนี้คือแนวแนว object ที่เกิดขึ้นจากจากคำสั่ง group from slice นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้มันเป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปซึ่งเราดูได้จากไหน วิธีดูง่ายสุดคือไปดูที่ outliner นะครับ จะสังเกตเห็นว่ากรุ๊ปตัวนี้ที่ผม select อยู่คือคำว่ากรุ๊ปตัวนี้นะครับ ถ้าคลิกออกมาดู มันจะมี object อยู่ข้างใน ในที่นี้ก็คือตัว object ที่มันมันเจอ อย่างในกรณีนี้มันมีตัวพื้นกับตัวผนังนะครับ มันก็จะแยกออกไปเป็นกรุ๊ปย่อยๆ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ คลิกตรงนี้ก็จะเป็นตัวพื้นข้างล่างนะฮะ วิธีการก็คือเราจะ edit มันนิดหน่อย เนื่องจากว่าสังเกตดูตรงนี้นะครับ เวลาผม rotate หรือ orbit จอเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันไม่มีไม่มี face ครับ มันเป็นแค่เส้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือต่อเส้นเข้าไปให้เกิดระนาบ นี้วิธีการทำยังไงนะครับ ผมจะใช้วิธีง่ายๆ คือเข้าไป edit ตอนนี้ผมจะเข้าไป edit ที่ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ต่อเส้นธรรมดาครับ ใช้ลายก็ได้นะครับ ต่อขึ้นไปหรือเส้นตรงไหนก็ได้ จะสังเกตเห็นมันก็เริ่มสร้างระนาบ อันนี้ได้แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันพอเราสร้างระนาบเสร็จ ผมก็จะไปใช้ material ที่เป็น pattern นะครับ เราก็เลือก pattern นะครับ ถัดมาเราก็เลือกอะไรดี สมมติยกตัวอย่างเช่นผมเอาลายเหมือนกันลายชิ้นนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เทลงไป เราก็จะได้ลายแบบนี้ที่พื้นนะครับ ในขณะเดียวกันเราอาจจะถัดไปที่ตัวผนังที่อยู่ข้างบนนะครับ แน่นอนพอไปถึงผนังเราก็ต้องใช้กรุ๊ปอื่น มันเป็นกรุ๊ปอื่นไปแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็ลองปิดอันนี้ไปนะครับ เข้าไปดูใน outliner ผมมาที่กรุ๊ปนี้ double click ที่นี่นะครับ เพื่อจะ edit มันนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมใส่เส้นเข้าไปเพื่อให้มันเกิดระนาบทำให้ครบนะครับ นิดหน่อย ตอนนี้มีระนาบแล้ว ถัดมาก็เทวัสดุลงไป คราวนี้ผมอาจจะเปลี่ยน pattern นิดหน่อย เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เทลงไปตรงนี้นะครับ เทลงไปตรงนี้ เทลงไปตรงนี้นะครับ เราอาจจะใช้ texture position ช่วยจัดตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมยังไม่พูดถึงตรงนั้นละกัน เพราะเราคงเข้าใจกระบวนการเหล่านี้ โดยพื้นฐานแล้ว pattern ที่เราได้จาก SketchUp เหมือนกับ material ปกตินะครับ มันจะเป็นสีขาวโดย background นะครับ จริงๆแล้วเราก็สามารถจะ modify pattern เหล่านี้ได้นะ ผมลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่นในกรณีเรียกกัน default มันเป็น pattern สีขาว เราจะลองดูว่าเราเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ไหมนะครับ มันก็ใช้หลักการพื้นฐานของ material ใน SketchUp นะเนื่องจากตอนนี้มันเป็นสีขาว ผมจะลองเปลี่ยนดูนิดหน่อย เช่น ในกรณีนี้นะครับ ผมจะลองปรับดู เช่น ผมปรับ saturation นิดหน่อย ผมใส่ตัวนี้ให้มันเป็นประมาณสีเหลือง ยกตัวอย่างสีส้ม โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมสามารถจะเปลี่ยน สังเกตดูไหมฮะ ผมสามารถจะเปลี่ยนสีของ pattern เหล่านี้ได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติในการ edit material บน SketchUp นะครับ โอเค ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากกว่านี้ นี้เราจะสังเกตเห็นว่าผมได้ pattern ละ ผมจะลองเปิดเปิดโมเดลที่ซ่อนไว้มาดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมยกเลิก edit ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดโมเดลขึ้นมา เสร็จแล้วผมทำให้ section cut นี่มัน active นะครับ active เราก็จะเห็นโมเดลตรงนี้ จะสังเกตดูนะ เวลาผมเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย มันมีอาการแบบ หายบ้าง แสดงบ้าง มันเป็นเพราะว่าตัว pattern ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นที่แนวเดียวกับตัว section cut หรือ section plane นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีง่ายๆครับ คือเราเลือกตัว section ที่เกิดขึ้นตัวนี้ แล้วเราขยับมันไปนิดหน่อยเพื่อให้มันหนีไปจากแนว section plane นะครับ วิธีการก็เป็นง่ายๆอย่างนี้นะครับ ผมจะลองทำให้ดู ผมก็สั่ง move หลังจากเลือก section นี้ move ธรรมดานะครับ move ให้มันลึกเข้าไปนิดหนึ่ง แต่วิธีการก็คือผมกรอกข้อมูลเลย ผมอาจจะต้องการเพียงแค่จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หลักการคือนิดหน่อยเพียงเพื่อให้มันอยู่คนละแนวกับ section plane เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าระยะที่เราขยับไปนะครับ เราจะเห็น pattern เรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะได้โมเดลซึ่งมีแนวตัดซึ่งมี pattern เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือกรณีที่เราใช้พื้นฐานเลยของฟังก์ชันที่เราใช้ใน SketchUp เองนะครับ คราวนี้ไปดูอีกกรณีหนึ่งนะครับ ผมจะลบอันนี้ทิ้งไป อีกกรณีหนึ่งก็คือเราใช้สิ่งที่เป็น plug-in นะครับ plug-in ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ใช้ง่ายดีนะครับ อันนี้ก็เป็น freeware ซึ่งพวกเราสามารถจะดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ Sketchucation ผมให้ดูที่เว็บนี้นิดหนึ่งนะครับก็จะมี developer รายหนึ่งชื่อว่า TIG เนี่ยนะครับ บางคนก็เรียก ติ๊ก อะไรก็แล้วแต่นะครับ TIG เขาทำทำ plug-in บน SketchUp ไว้หลายตัวมากนะครับ ตัวหนึ่งที่เราเอามาใช้ในกรณีนี้ได้คือตัวที่เรียกว่า Section Cut Face ตัวนี้ก็เราก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ ปกติเราดาวน์โหลดพวกนี้มา มันก็จะเป็นไฟล์นามสกุล อาร์ บี แซด นะครับพวกเราคงคุ้นเคยกับกระบวนการติดตั้ง Extension แล้วใน SketchUp นะครับ อันนี้พอเราเอาตัวนี้มาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะกลับไปที่ SketchUp ใน SketchUp เนี่ยวิธีการก็คือเราหลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ใน Pop up เมนูโดยโดยปริยาย เวลาผมเลือกที่ section ตัวนี้นะครับ เราคลิกขวาที่ section นะครับ แล้วมันจะมีรายการเกิดขึ้นชื่อว่า add section cut face ก็คือตัวตัว section cut face ตัว plug-in ที่เราใส่เข้าไป ผมก็เลือกเลย พอเราเลือกเลือกมาเสร็จจะสังเกตดูนะครับ เขาก็จะมี dialog มาให้เราเลือกหนึ่งก็คือมี color นะครับ color ตัวที่นี้มันก็คือเป็น section fill ธรรมดาแบบเดียวกับที่เราใช้ section fill เนี่ย default จะเป็น black นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นเพื่อให้เห็นผลของมัน ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับเสร็จแล้วอันนี้คือ keep all edge หรือเปล่าคือเก็บ edge รอบๆไว้ไหม ผมจะปล่อยเป็น yes ไปก่อนนะครับ ตัวล็อกตรงนี้นะครับตัวล็อกตรงนี้หมายความว่าจะล็อกติดอยู่กับ ตัวระนาบนั้นหรือไม่นะครับที่เราทำปกติแล้วเราอาจจะไม่ล็อก ถ้าไม่ล็อกเนี่ยก็หมายความว่ามันจะสร้างขึ้นมาเฉยๆแล้วยังคง edit ได้ ผมจะปล่อยเป็น no นะครับ ส่วน auto update ตัวนี้หมายความว่าถ้าเราเลือกเป็น yes นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเรามีการขยับแนว section plane ไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะอัปเดตด้วย แต่ทางนี้ผมไม่ใช้ ผมจะปล่อยเป็น no ไป ส่วน layer ตรงนี้เราสามารถจะย้ายไปอยู่ใน layer ไหนก็ได้นะครับ หรือ tag นั่นเอง ในที่นี้ผมสร้าง tag รอไว้อันหนึ่งชื่อว่า section plane ผมจะเอา ตัว แนวที่เกิดขึ้นเนี่ยไปไว้ใน tag ที่ชื่อว่า section plane ตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกตัวนี้ไป เสร็จเรียบร้อยเราก็โอเคนะครับ พอเราโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะสร้าง section plane คล้ายๆ ตอนที่เราทำ Group Form Slice แต่ส่วนที่แตกต่างคือเขาสร้างเป็นระนาบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมลองปิด โมเดลอื่นไป สังเกตดูนะผมได้ระนาบตรงนี้มาแล้ว แล้วถ้าเราดูใน outliner นะครับ จะสังเกตเห็นว่าใน section plane ตัวนี้มันเป็นก้อนเดียวนะครับ ถ้าเราสังเกตดูตอนที่เราทำ Group Form Slice โดย default เนี่ย มันจะกลายเป็นก้อนหลายก้อน ตอนนี้มันเป็นอันเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าผม double click ดูนิดนึงจะสังเกตเห็นดูว่าผมมีระนาบหลายอันเห็นไหมฮะ มีระนาบอันนี้ระนาบนี้เหมือนเดิมแหละครับ แต่มันอยู่ที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะ fill ได้เลยโดยที่ผมไม่ต้องไปนั่งต่อให้เกิดระนาบนะครับ ผมจะลองใช้ material ง่าย ๆนะครับ เสร็จแล้วผมจะเลือกเป็นลายนะเทลงไปนะครับ คล้ายๆเดิมแหละนะครับ เทลงไปตรงนี้ ส่วนพื้นผมเอาลายอื่นแล้วกันนะครับ พื้นผมไป select ตัวอื่นมา ผมใช้ตัวไหนดี เอาคอนกรีตสมมตินะฮะ เป็นลายคอนกรีตแล้วกันเทไปที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมี pattern ที่เป็นลายคอนกรีตนะครับ เสร็จเรียบร้อย มันเป็นเนื่องจากมันเป็นกรุ๊ปชั้นเดียว มันจะค่อนข้างง่ายมากนะครับ ผมกลับไปที่ตัว outliner ใหม่แล้วก็เปิดตัวนี้มา จะสังเกตดูนะครับ ข้อแตกต่างเมื่อเราใช้ Group Form Slice เนี่ย ก็คือว่าที่ผมบอกว่ามันอยู่ที่เดียวกันนะครับ กรณีที่เราทำแบบนี้โดยใช้ plugin เนี่ย มันจะไม่มีผลเรื่องเรื่อง section plane ตัวนี้ เพราะนั้นเราจะเห็นตัว cross section ที่เรามี pattern ได้โดยปริยายนะครับ อันนี้ก็เป็นความสะดวกของ plugin ตัวนี้นะครับ โดยพื้นฐานแล้วผมคิดว่าเราดาวน์โหลดตัวนี้มาใช้น่าจะง่ายกว่าการที่เราทำ Group Form Slice ด้วย manual ธรรมดานะฮะ นอกจากนั้นมันจะมี extension อีก สองสาม ตัวนะครับที่ที่เห็นว่าพอใช้ได้ ผมจะกลับไปที่เว็บไซต์ Sketchucation ให้เราดูนิดหนึ่ง มันมีตัวนี้คือฟรีนะครับ ตัว Section Cut Face ตัวนี้ฟรี ซึ่งผมทำให้ดูแล้วว่าทำงานยังไงนะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะสนใจ ตัว ตัว plug-in หรือ extension ที่มันเก่งกว่านี้ เราทำงานเหนื่อยน้อยกว่านี้นะครับ อย่างเช่น เราจะมี Sketch Sketch เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมาใช้ได้ แต่พวกนี้เสียเสียเงินนะครับ หรือตัว Sculpt ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ทำพวก Pattern ตัวนี้ได้เก่งมากตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พวกนี้คือ plug-in เสียเงิน พวกเราอาจจะลองไปเอามาติดตั้งดูทดลองดูนะครับ โอเคนะครับ จากกรณีนี้ พวกเราคงพอเริ่มเห็นแล้วว่ากระบวนการในการทำพวก section fill pattern นั้นเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ แม้กระทั่งใช้ native ของ SketchUp เอง แต่มันอาจจะมีความยุ่งยากตรงที่มันไม่มี face เกิดขึ้นแล้วต้องมานั่งซ่อม face นะครับ ในกรณีที่เราตัด Object หลายตัวเนี่ยมันก็จะเกิด face ย่อยๆ มากแล้วต้องมานั่งซ่อมเยอะ ในกรณีผมก็แนะนำให้ใช้ตัวตัว section cut face extension ตัวนี้แหละ แล้วมันจะลดขั้นตอนไปเยอะเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ pattern ของตัว โมเดล โดยเฉพาะงาน section ของงานสถาปัตยกรรม หรือ interior ก็แล้วแต่นะครับ tool แบบนี้จะช่วยให้เราได้งานที่ออกมาเป็นเกือบจะเป็น working drawing ได้โดยไม่ยากนักนะครับ ก็ไปทดลองกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ